หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อยากให้เจ้าได้หับได้หู อายยังคิดถึง หมื่นเหตุผลที่เดินจากมาเสียน้ำตาวันก้าวจากไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิมสิป้า หากว่าบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบโอ้ นา อยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อายยังคือ เก่า ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคือ ฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย ผัวเก่าคนนี้นะ ยังอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไป ให้มีน้ำตา
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่ อยากให้อายได้ฮับได้ฮู้ น้องยังห่วงหา กินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยามคิดพอนาได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมี หากชาตินี้ได้หวนเคียงไกล อยากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดฮอด เมียเก่าคนนี้ นั้นทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้นยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา
สวัสดีนะครับ และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 นะครับ และขอต้อนรับคุณสอนสินชัยและคุณดอกอ้อทุ่งทองครับ เสียงใสมาก
เขาเดินออกมาปีก็ยังเฉยๆนะเพราะโอ้โหพี่โคตรเสียงดีเลยอ่ะ
แบบเสียงดีเสียงใสมาก
บอกว่าดอกอ้อเสียงเหมือนอะไร
เสียงเหมือนระฆัง
เหมือนระฆัง
ดอกอ้อเสียงเหมือนระฆังของสอนเดี๋ยวว่าเสียงคือของบ่
คือของสอน
แปลก เนี่ยระฆังอันนี้เขาเหมือนคอง
อัลบั้มชุดนี้เป็นชุดที่ 7 ของพี่สอนศิลป์นะฮะ แล้วก็พี่ดอกอ้อนั้นก็มาเป็นซิงเกิลนะฮะ
ซิงเกิลร้องแก้ครับ
ต้องขอบคุณมากๆที่พี่สอนแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะที่ให้โอกาสดอกอ้อได้มีโอกาสมาร้องเพลงแก้เพลงนี้
ขอบคุณสำหรับท่านอาจารย์สอนสารคาม
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยครับขอบคุณครับ นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณสุรีวรรณรักผกานะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับผมเขียนเข้ามาว่าแม้ไม่รวยโชคไม่ดีเหมือนใครเขา อย่ามัวเอาวาสนามาตัดสิน เกิดเป็นคน ควรหมั่น ขยันทำกิน อย่าได้สิ้นความหวัง ทำต่อไปนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันครับว่าหนึ่งในสองท่านนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
หนูอยากได้เงินไปซื้อนมให้น้องพลอยเบอร์ 1โหวตให้ด้วยนะคะ
ผมจะชุบหมายเลข2จะนำเงินที่ได้วันนี้ไปสร้างกำแพงวัดครับผม ช่วยโหวตให้ผมด้วยครับ